ดอกน้อยๆ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่ กำลังตุ่มๆเลย เอเดคันตะแลนเลย เข้าป่าหาเห็ดเบิ่งแต่ใส่เสียเนี่ย กันละบ่คือ <laughs> ผัวมักย่างในเมือง เมียมักย่างหาเห็ดในป่า หลากมาพอได้เป็นหมู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ไป หาเห็ดต่อจ้ะ ตัดออกหลายๆเด้อพี่น้องขามันนี่ เอาไปก็กินบ่ได้ดอกตัดไปหลายก็ได้ เอาไว้มันเป็นเสีย <laughs> นี่
Ja,
เด่นคันตะแลนเลยว้าว เด้อ
Som jag var inte.
เห็ดมันปูพี่น้อง มาจ้ะเก็บ ตัว ว้าว
Känns som inne på deras mark snart.
อืม ฮะ
Känns som inne på deras mark snart. Ja.
กำลังขึ้นเป็น พอจอไปเจ๊ นี่ดอกนี่ไง เก็บผสมกันไปหาบ้านค่อยแยก โอ้ยน้ำมูกกันไหล เห็ดกระไดพี่น้อง หลีอยู่ในไหนพุ่น นี่ ส่วนมากถ้าป่านี่ก็จะเป็นเห็ดประมาณนี้เนาะจ้ะเห็ดไออัน เขาเอิ้นว่าเห็ด ผึ้งเลือดเนาะ แอลมักเด้เพราะว่ามันจะรสชาติแบบ ขมๆเนาะนี่เห็ดผึ้งเลือดจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดพิษก็ได้หลายป่านี่ก็ได้ จังสันกินบ่ได้ เราหาต่อ นี่ กำลังเป็นตุ่มๆ กำลังแกงแซ่บพี่น้องซ้ำนี่ กรุบๆเลย โอ้ยมื้อนี้มากับแฟนกับจังซี่ละจ้ะพี่น้อง บ่ย่างเข้าป่าลึก หาแต่ ข้างๆถนน โอ้กันหลายอยู่เด้ล่ะ ข้างถนนก็ได้ ฝนกะ ลิ้นแน่หยุดแน่ อากาศกะ บ่ค่อยเป็นใจจ้ะฝน ตกดีดี โอ้นี่ได้ไปแกงนี่ขมอำลำพี่น้อง ขมคือหมักมะละเลย พี่น้อง ถ้าเห็ดขึ้นน้ำข้างทางนี่งามงามได้จ้ะ นี่เวิล ก็ละ สนบ
Ja, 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 ja.
เฮ้ย นี่ ขึ้นน้ำปลาหยาข้ามข้างทางพี่น้อง
Vet du vad som händer?
งาม
Vet du vad som händer?
ตึงดึงดึงดึง พูดอยู่ข้างใน โอ้ดอกนี่ ตัดแล้วก็ ถิ่มไว้เสียมันให้ขึ้นมาไหม นี่ก็ได้อยู่จ้ะนี่ เขากลับไปเอาไอ้ นี่มันออกนี่ ถ้ามันดอกใหญ่เนาะเขาก็เอา หางเผิงออกจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันแข็งอยู่ มันกินได้จ้ะนี่ก็แซ่บ อืม เห็ดผึ้งเลือด พลังงานตัดต้นไม้ ทำความสะอาดทาง นี่เห็นบ่พี่น้อง ถ้าผู้ใดแบบสังเกตเด้อเห็ดนี่สิขึ้นมา ขึ้นน้ำขางทางจังซี่ล่ะจ้ะ ดอกใหญ่ๆ ขามักเบิ่มเทิมเลย แต่ว่า คือถ้าแอลเอาไปเนี่ย ดอก ถ้าขาประมาณนี้แอลก็จะตัดออกหลายเนี่ย พอมันก็นิ่มพี่น้อง นี่ นี่ห้อยแมง หนอนกินโอ้ยพี่น้อง นี่ ดอกโอ้ คักคัก ยังใหญ่เลย ดีนะ ที่มาเร็ว นี่ขามันที่เป็นแบบประมาณนี้จ้ะแบบ แอล แอลก็สิตัดออกลายเนี่ย ส่วนมากก็ได้กินดอกมันนะพี่น้อง
Några svampar också.
ฮะ
Här uppe fanns det några svampar med.
เบิ้งได้เห็ดเอียงมา หาเห็ดว่าเป็นเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าเห็ดเอียงมา
Ha?
Den går inte, den är för gammal. Ja, den är bra. Den är bra. Ja.
Där.
Du, ska du ha handskar?
Nej.
Här stället, de gillar växa vitt här vägg. Gatan, där, kolla.
Ja.
Wow, jättefin. โอ้
Ja, det är socker.
อืม โอ้งามมาก คันผู้ใดบ่ถนัดย่างเข้าป่าก็หาน้ำขาบข้างทางนี่พี่น้อง นี่
Oj, där nere har du jättestora svampar.
อ๋อ
Här.
Ska gå ner. นี่ ตัดออกซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าถิ่มไว้ให้มันมันขึ้นอีก ปีรุ่นมาก็จะได้เก็บพี่น้อง นี่แหละ เวลาแอลมาเก็บแอลก็จะ ตัดถิ่มไว้ เสียมัน โอ้ jättemånga ว้าว ว้าวเถ่าหมดแล้วพี่น้องวู้ เยอะแยะ ว้าว De är riktigt jättemånga.
Ja.
โอ้ พี่น้อง อ่อนซ้อน ปาดปาดปาด เถ่าแล้ว นี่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 เถ่าหมดพุ่นนะพุ่นนะ โอ้เยอะแยะมากเลยนู่นนะแอบ พุ่นพุ่น โอ้ ตายตายตาย เห็ดเพิ่งขาลายพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งขาลาย กิดปลาแตก <laughs> นี่ นี่เห็ดผึ้งขาลาย ขายังยาวเลย นี่แอลกสิตัดออกประมาณนี้แล้วจ้ะเนาะ นี่ พี่พี่พี่ นี่ อันนี้โอ้หนอนกินพี่น้อง เอาได้เอาได้ ตัดออกขาเงา หนอนกิน นี่แข็งดีดีจ้ะ นี่ อืม ยางทองทางพี่พี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดเก็บเห็ดโอ้ทั้งเห็ดอัน เลี้ยง เห็ดคันทะเลนเห็ดมันปู ทั้งเห็ดมันปูพี่น้อง โอ้ย เลี้ยงอลาม เหลืองอลาม พุ่นเห็ดมันปู เอาไปผัดใส่เนยพี่น้อง นี่ ผู้ใดมักเอาไปผัดใส่เนยเนาะ แอลก็กินดีดีเด้ผัดใส่เนย นี่กำลังขึ้น หอยคนอัน มาเก็บก่อนเขาก็มีเด้แต่ว่า ผุนเผาแล้วเสียดายไร มาไม่ทัน ป้านี่เอวกับโดนเทียมาเทียเนาะจ้ะ ส่วนมากอะ เลิกงานเหรอส่วนมากอะสิไป แถวแถวใกล้บ้านเนาะ อันนี้นี่ขับรถมากะ ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง งามงามงาม ฮะ ว้าว เห็ดอยู่นี่เป็นเห็ดแบบว่า ผสมผสานจ้ะพี่น้อง ถ้าพอได้เก็บเห็ดเก้งนี่ก็สิได้หลายอยู่ละเห็ดอะ แต่แอลก็เคยเก็บแต่เห็ดเออเคยเก็บก็เก็บแต่อันเก่าของเจ้าของเนาะ
Vad är det här för något?
ฮะ <laughs> ไหนแดนอินเตอร์ เห็ดผึ้งขาลาย อันนี้นี่ เป็นฝีมือของหมูป่าพี่น้อง ป่านี่สิมีหมูป่าเนาะจ้ะ นี่ล่ะมดนี่มันดุด ดุด ทำลายเห็ดพร้อมเด้ เห็ดเกิดมาเนี่ยก็ตาย พี่น้อง นางเอกมาแล้วจ้า เวิร์พูดน่ะ โอ้โห นำเสนอมาก ยังใหญ่ อืม ตัด เพราะว่า เขาจะได้ เออ เกิดอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ นั่งลงจากหน่อย ตัดทิ้งไว้ ตัดทิ้งไว้ เพราะว่า ข้างหน้าเขาสิได้มาเก็บ พี่น้อง โอ้งามคักงามงามงามดอกนี่ พูนะขากะงามดอกกะงาม อืม ทอฟ้ามือเด้จ้ะ ใหญ่มาก วู้ มาเด้อจ้ะเก็บเห็ดนำกันม่วนม่วน นี่ เยอะมาก Kolla! Wow! <laughs> Alltså jättestor! Åh!
Ska man ha den?
Hä?
Jag såg den men den är så gammal.
Wow! Ska du ta den? Ta. Ska ta bilden?
Varför?
Wow! โอ้ เท่าแล้วพี่น้อง เสียดายดอกมักเยคอนอยู่วัน โอ้
Jo, anfalla.
อยู่ข้างๆ ก็มี คนละ เดนอกโซ
Ja.
ว้าว นี่ โอเคเลยพี่น้อง ดอกนี่นะ ดอกใหญ่มาก ขามันกะสิประมาณว่า
En svamp
อ๋อ นี่
Jag kan stanna där.
เด่น เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ มันเหนียว ดึงได้แต่ดอก นี่กะ เห็ดมือนี่ นอกจากพี่น้อง นี่ก็กี่โมงแล้วนี่ เกือบจะบ่าย สามโมงแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บบักแอปเปิลไปกินสมพี่น้องเมื่อนี้กะ เอาซ้ำนี่เพราะว่า แฟน เพิ่นบ่ถนัดย่างป่าคือเฮาพี่น้อง มาพอได้ม่วน มื้อลุ้นค่อยสิมากับเพื่อน นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเก็บบักแอปเปิลไปกินส้มจ้ะ นี่ แอลมาทุกปีก็เก็บทุกปี ดกคักบักแอปเปิลต้นนี้ ส้มดีแท้ สมักม่วงเลย รสชาติ นี่ ในป่ากะ มีของกินเยอะแยะเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าแต่เฮาบ่ขี้คร้าน นี่ ในป่ามีเห็ด มีผลไม้ ให้กินให้เก็บเนาะ ม่วนพร้อมออกกำลังกายไปในตัวพี่น้อง เวลาเฮาเข้าป่าเฮาก็ม่วน ได้ทำกิจกรรมที่เจ้าของมักนี่ก็แฮงคักเด้แอวย่างได้เบิดมื้อเด้ แต่ว่าเกรงใจแฟน เพิ่นบ่ค่อยมักย่างป่าไปได้ปานใดพี่น้องแฟนแอล อืม เอาส่ำนี้ละมื้อนี้ก็ได้ ได้หม้อแกงบักใหญ่เห็ดอะ มื้อลุ้นก็ เดี๋ยวแอลก็ มื้อ ได้หมู่ว่างก็สิชวนหมู่เข้าป่าเนาะค่อยสิได้แบบย่างแบบเต็มที่ มากับ คนบ่ค่อยถนัดเรื่องเก็บเห็ดเข้าป่านี่โอ้พี่น้อง เว้ายาก <laughs> ชวนกลับไปบ้าน มาย่างส่วนหนึ่งส่วนขาวได้จ้ะแฟนแอลน่ะแต่ว่าให้ย่างหมดมื้อนี่ก็โอ้บ่เอาหลายนั่น เบิ่งแต่การแต่งตัวเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่เข้ากันเลย อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เก็บแอปเปิลไปกินกับน้ำพริกปลาร้า นี่หน่วยน้อยๆ กินส้มแซ่บเถอะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้ดู ว่าแซ่บขนาดไหน อืม อืม โอเค Så är du glad för idag?
Jätteglad.
<laughs> Okej.
Jätteglad.
Så drar vi hemåt.
Jag är varm också.
Drar vi hemåt.
Mm.
ย่างหาอีกหลังจากที่เก็บแอปเปิลพี่น้อง ปรากฏว่าป่านี่บ่มีมีแต่เห็ดตาเบียนั่น <laughs> มีแต่เห็ดตาเบียกินไม่ได้ กลับบ้าน มาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ม่วนพร้อม ในป่าเนาะพี่น้อง โอเค สำหรับวันนี้แอลก็จบคลิปเท่านี้นะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ในป่าเห็ด สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า
Shit.
แม่นเด้อ
Oh, oh. Jag höll på att trilla på rumpan. Jag klarar mig precis så bara tog halkat. Jäklar, jag var gled ifrån.
Ja,
Det var
stackars.
nästan spagat.
Mm.
Spagat. Ja. Oh. Alltså, det var ändå bra tycker jag. Fixa. Ja, härligt. Ja, vad är du? Ska vi åka?